มีบิตคอยน์อย่านิ่งนอนใจไปนะครับ เพราะว่ามันหายได้ เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมปุงนะครับ คุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ช่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์การเงินการลงทุนในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ สาม ความเสี่ยงนะครับ ที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะลงทุน Bitcoin นะครับ ซึ่งที่มาเนี่ยเอามาจาก research ของ Real Vision นะครับ เป็น research ของมุมมอง macro ระดับโลกเลยนะฮะรับรองว่าไม่ไก่กาแน่นอน เขาก็ได้ทำการสรุปมานะครับถึง สาม ความเสี่ยงที่คุณต้องระมัดระวังโอเคแหละ Bitcoin เนี่ยเจ๋งอยู่แล้วครับผมไม่เถียงนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าการลงทุนมันก็ต้องมีต้องมีโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงอะเนาะเอ่อก็ก็จะมา checklist กันนะฮะว่าคุณได้เข้าใจถึง สาม ความเสี่ยงนี้หรือเปล่านะของ Bitcoin ครับผมซึ่งความเสี่ยงแรกนะฮะทาง Real Vision เนี่ยเขาเรียกว่า Operation Risk นะฮะก็คือความเสี่ยงจากด้านการใช้งานนั่นเอง เพราะว่าการถือ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเงินของเราจะเรียกว่าเงินของประชาชนถูกไหมมันก็เหมือนกับว่าเออไม่มีใครเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับจะต้องทำตัวเหมือนเป็นธนาคารของตัวเองนะฮะก็คือคุณต้องเก็บรักษา Bitcoin เอง ซึ่งโดยยุคแรกๆเนี่ยฮะการเก็บ Bitcoin เนี่ยเขาก็จะมีแค่ตัวของ private key นะฮะก็คือมันเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์ลอยอยู่บนอากาศนั่นแหละแต่มันเป็นกระเป๋าสตางค์ของเรานะฮะแต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยคุณสามารถเอาไปเก็บใน exchange ในเอ่อในในในเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะฮะ แต่ว่าเออก็จะมีคำหนึ่งที่ชอบพูดกันก็คือ not your key not your coin เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่คุณเอา Bitcoin ไปฝากบนเว็บเนี่ย มันไม่ใช่ Bitcoin ของคุณอีกแล้วนะฮะ มันเป็นเหมือนกับว่าเออเว็บไซต์อ่ะเขาเอาไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเขาจะจดบัญชีไว้ว่าเออคุณฝาก Bitcoin ไปเท่าไหร่ ซึ่งมันหายได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวที่เว็บไซต์มันก็ปิดอะไรกันไปบ้าง หรือว่า exchange ต่างๆ มีระบบผิดพลาดเกิดขึ้นก็ ทำให้คุณเนี่ย ทำให้ Bitcoin ของคุณเนี่ยอาจจะสูญเสียไปได้ เพราะฉะนั้นเออเพราะฉะนั้นมันก็เป็น เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาถ้าคุณคิดจะถือ Bitcoin เนี่ยคุณต้องเลือกที่เก็บดีๆ ถ้าคุณจะเลือก Exchange คุณก็ต้องดูความน่าเชื่อถือ หรือว่าถ้าคุณจะเก็บเองเนี่ยก็ต้องศึกษาอย่างดีนะครับว่า private key คุณจะเก็บยังไง คุณจะรักษามันได้ยังไง จะซื้อ hardware wallet แล้วก็มาใส่ตู้เซฟไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ และอีกข้อหนึ่งนะคะของ operation risk ก็คือความเสี่ยงด้านการใช้งานเนี่ยพอเก็บเป็นแล้ว แต่ว่าอย่าลืมครับว่ามันเราจะทำหน้าที่มันเป็น asset หรือว่า currency หรือว่ามันต้องมีการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆใช่ไหมความเสี่ยงที่ สอง คือความเสี่ยงทางด้าน address หรือว่าบัญชีนั่นเองก็คืออ่าพูดง่ายๆครับเวลาเหมือนคุณโอน online payment อย่างเงี้ยผ่านแอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารเนี่ยคุณก็ต้องเอาเลขบัญชีของอีกฝั่งมาถูกไหมว่าเออฉันจะโอนไปไหนดี แต่ว่าบางทีถ้าคุณกดผิดโอนผิดอย่างเงี้ยมันจะมีข้อมูลยืนยันให้คุณได้ตรวจสอบก่อนว่าเอ้ยโอนถูกโอนผิดหรือเปล่าแล้วและต่อให้คุณโอนผิดนะ คุณยังมีหลักฐานว่าคุณโอนผิดเอาไปยืนยันกับธนาคารได้ว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วธุรกรรมเนี้ยฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างเงี้ยแล้วคุณยังสามารถได้รับเงินคืนได้ แต่ว่าผิดกันฮะถ้าคุณมันอยู่ในระบบบล็อกเชนอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนจะต้องทำหน้าที่เป็นธนาคารของตัวเองถูกไหม ถ้าเกิดว่าคุณกด address ผิดโอนผิดผิด chain หรือว่าผิดคนเนี่ยเงินที่มันออกจาก address ของคุณหรือกระเป๋าตังค์ของคุณเนี่ยครับพอมันออกไปแล้วยืนยันบล็อกแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถเรียกร้องกับใครได้นะครับว่าเอ้ยฉันทำผิดนะฉันจะเอาเงินกลับมาไม่ใช่ครับเพราะว่านี่นี่คือระบบของ decentralized ก็คือไร้ตัวกลางไม่มีใครช่วยคุณนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นความเสี่ยงที่เอ่อคุณคุณต้องเหมือนกับว่าดูแลตัวเองอะนะฮะความเสี่ยงข้อที่สองนะครับทาง Division นี่ให้ชื่อว่า Macro Risk Macro Risk ก็คือถ้าแปลตรงๆ Macro คือใหญ่ใช่ไหมความเสี่ยงด้านมหภาคนะฮะอ่ะความหมายมันคืออะไรฮะมันก็คือความเสี่ยงในการโดนควบคุมเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ต่างๆ เพราะว่าด้วยความว่าบิตคอยน์อ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะเข้ามาอยากจะเปลี่ยนระบบการเงินถูกไหมเพราะฉะนั้นผลกระทบในวงกว้างนะมันเยอะมากๆ มันมีทั้งผู้ได้ประโยชน์ทั้งผู้เสียประโยชน์ แน่นอนคนเสียประโยชน์หลักๆ คือใครคือรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางนะฮะซึ่งมันเป็นความเสี่ยงว่าพวกเขาเนี่ยก็จะเข้ามาแบนมันหรือว่าควบคุมมันอะไรอย่างเงี้ยนั่นนั่นก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องติดตามต่อไป ซึ่งมันอาจจะทำให้บิตคอยน์ได้รับการใช้งานมากขึ้น หรือว่าอาจจะมีตัวใหม่มาแทน หรือว่ามีวิธีการต่อต้านอะไรต่างๆ ก็อันนี้ก็ต้องก็ต้องพิจารณาแล้วก็ตามข่าวกันเรื่อยๆ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะ แต่ว่ามันเป็นตัวของความปลอดภัยของบล็อกเชนนะ โอเคบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าพิสูจน์ตัวเองมาได้ดีพอสมควรนะสิบกว่าปีที่ผ่านมาคือไม่โดนแฮ็กเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีการผิดพลาดของระบบก็คือเรื่องเรื่อง address อย่างที่ผมบอกไปนะฮะหรือหรืออาจจะมีการโจมตี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปอันนั้นก็เป็นทางเทคนิคอะเนาะแต่ว่าด้วยด้วยระบบการทำงานของมันเองเนี่ยมันไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นการยืนยันบล็อกอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันก็มองว่าเป็นข้อดีใช่ไหมแต่อย่าลืมนะฮะว่านี่คือระบบการเงินแล้วก็มันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยตลอดเวลาใน long term นะทีนี้ความหมายมันคืออะไรที่ผมพูดถึงว่าระบบการเงิน คือทุกคนรับรู้ครับว่ามันมันเงินทั้งนั้นน่ะมันมากองกันอยู่ในเนี้ยแปลว่าอะไร แปลว่ามันเป็นเป้าหมายของแฮกเกอร์ถูกไหมมันเป็นเป้าหมายที่คนอ่ะจะเข้ามาโจมตี เพราะว่ารู้แหละว่ามันโจมตียาก แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะหาวิธีโจมตีมันได้อ่ะโอ้โหกำไรมันมหาศาล เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็คือทุกคนรู้ว่าเงินมหาศาลอยู่ตรงนี้มันก็เป็นเป้าให้คนแฮกเรื่อยๆ รับรองครับถึงระบบจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ว่ามันก็ดูล่อตาล่อใจเหมือนสาวสวยฮะที่ใครๆก็พยายามจะเข้ามาจีบตลอดเวลาถึงรู้ว่าจะจีบยากก็เถอะนะฮะ และความเสี่ยงข้อที่สามนะฮะหรือข้อสุดท้ายนะฮะที่คุณต้องดู อันนี้มันจะเป็นเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับ investment risk นะฮะก็คือความเสี่ยงด้านการลงทุนนั่นเองโอเค ถ้าตัด สอง ความเสี่ยงออกไปถ้าคุณดูแลตัวเองได้แล้ว แต่ว่าสิ่งความเสี่ยงที่ สาม ก็คือความเสี่ยงเกี่ยวกับตลาดของมันนะครับเพราะว่าเราจะมองว่า Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency ต่างๆเนี่ยเป็น asset ตัวหนึ่งแล้วนะคุณจะต้องเข้าใจธรรมชาติของสินทรัพย์ที่คุณจะลงทุนนะฮะซึ่งสิ่งที่ทุกๆคนน่าจะรับรู้อยู่แล้วนะฮะก็คือไอ้ตลาดเนี้ยมันมีความผันผวนสูงมากนะซึ่งถ้าไปดูกราฟเนี่ยครับมันเป็น asset ที่มันมีความเคลื่อนไหวราคาเนี่ยผันผวนมากที่สุดเมื่อเทียบกับ asset อื่นๆเลยโอเคเราอาจจะได้ยินว่ามันได้ผลตอบแทนกันเป็นเป็นพันเปอร์เซ็นต์เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เป็นแสนเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปฮะซึ่งการที่ราคามันสูงขึ้นได้ขนาดนี้มันก็แปลว่าตอนที่มันร่วงอ่ะมันก็ร่วงแรงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระลึกอยู่เสมอนะว่าการที่ราคามันร่วงกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในวงการนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน และในประเด็นต่อมานะครับด้วยความว่ามันเป็น decentralized เนาะหรือว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเนี่ย มันเหมือนจะเป็นข้อดีนะ เออ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของนะ แต่ไม่ใช่ครับก็คือถ้าเกิดว่ามันมีผู้เล่นรายใหญ่ที่ครอบครองเหรียญเยอะๆ ตั้งใจจะปั่นตลาดอยู่ดีอยากจะเทขายอยากจะซื้อเยอะๆนะฮะ ราคามันก็จะขึ้นไปได้ โดยที่ไม่มีใครมาควบคุมมัน ไม่มีใครมาออกกฎนะครับว่าคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยครับ ถ้าเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นเนาะที่จะมีกลตมาคอยดูแล แล้วก็มันจะมีเรียกว่า ceiling กับ floor ก็คือถ้าต่อให้วันนั้นมันจะพุ่งแค่ไหนมันก็จะมี limit ไว้ หรือว่าถ้ามันจะร่วงมันจะร่วงไม่ได้เยอะเพื่อให้คนได้ตัดสินใจ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบตลาดที่แบบ free trade นะฮะอยู่ดีๆ มันอยากจะขึ้นกันเป็น สองพัน สามพันเปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้นได้ตอนนั้นนะฮะอยากจะร่วงก็ร่วงได้เลยถ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องระลึกไว้เสมอฮะโดยเฉพาะสายเทคนิคนะฮะบางทีถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไหวตามทฤษฎีเนี่ยมันอาจจะเกิด pattern แปลกๆ ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนได้นะฮะในวงการนี้ และความเสี่ยงข้อสุดท้ายนะฮะอย่างที่คนทราบวันนี้นะจุดขายของ Bitcoin มันคือมีจำกัดนะฮะแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญซึ่งมันทำให้เกิดความเสี่ยงที่เรียกว่าสภาพคล่องของตลาดนะฮะก็คือตลาดมันสามารถขาดสภาพคล่องกันได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่ามี demand มากขึ้นเยอะๆอย่างอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอ Bitcoin เป็นกระแสเนี่ยใครๆก็อยากซื้อครับทำให้มันมีการดึง Bitcoin ออกจาก Exchange ไปเยอะทำให้หลายๆ Exchange นะครับที่เขามี Bitcoin สำรองเอาไว้น้อยนะฮะเกิดการขาดสภาพคล่องได้ ซึ่งมันทำให้เวลาคุณไปซื้อ Bitcoin แต่ละที่มันอาจจะไม่ได้มีราคามาตรฐานมากแต่ละที่มันอาจจะขายไม่เท่ากันมันมันก็เกิดจากเรื่องว่า supply แต่ละที่มันมี มันมีจำกัดอย่างนี้แหละครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องความรู้ในการลงทุน อันนี้ผมว่ามันคงอาจจะไม่ใช่แค่บิตคอยหรือคริปโตนะฮะ อันนี้มันรวมถึงสินทรัพย์อื่นๆนะฮะ ถ้าคุณซื้ออะไรแบบที่ไม่มีความรู้นั่นแหละฮะเสี่ยงสุดๆเลยครับคุณอาจจะได้เงินมางงๆ แล้วคุณก็อาจจะเสียเงินแบบงงๆได้นะฮะ มันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสินทรัพย์นั้นดีไม่ดีนะฮะ แต่ว่ามันขึ้นกับว่ารู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองนะฮะ ก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันนะครับว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะฮะ ก็คือข้อมูลวันนี้ก็จะเป็นเหมือน checklist นะเนาะที่ทุกคนจะได้ทำความเข้าใจก่อนที่จะลงทุนในคริปโตหรือว่าบิตคอยนะฮะว่าคุณได้เช็คความเสี่ยงใน สาม ข้อนี้หรือยังนะฮะ ข้อแรกก็คือ operation risk นะครับก็คือเป็นเป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับเก็บรักษานะฮะอ่าถ้าพูดง่ายๆก็คือคุณรู้หรือยังว่าคุณจะเก็บมันยังไงให้ปลอดภัยนะฮะอันนี้คือข้อแรก ข้อสองนะฮะก็คือ macro risk หรือว่าความเสี่ยงด้านมหภาคนะครับก็คือคุณจะต้องดูว่าตอนนี้บิตคอยเนี่ยมันได้รับการยอมรับหรือเปล่าจากรัฐบาลของคุณ เพราะว่าถึงคุณจะเลือกวิธีเก็บที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายถ้ารัฐบาลเนี่ยเข้ามาควบคุมบิตคอยคุณก็อาจจะโดนยึดได้นะหรือว่าตัวของระบบของบล็อกเชนเองนะฮะต่อให้มันปลอดภัยมากแค่ไหน แต่ว่าทุกคนรู้อะครับว่ามันคือเงินนะฮะทุกคนรู้ว่าคนนี้สวยอะใครๆก็จะลุมจีบใครๆก็จะมาลุมแฮ็กอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่ก็คือเป็นความเสี่ยงที่บิตคอยจะต้องเจอเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับส่วนข้อสามนะฮะก็คือ investment risk นะฮะก็คือเรื่องการลงทุนนี่เอง อันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบจำกัดเฉพาะ Bitcoin หรือว่าคริปโตนะ แต่ว่าสิ่งที่ Real Vision จะสื่อก็คือเวลาคุณจะลงทุนอะไรคุณก็ควรจะศึกษามันก่อนให้เข้าใจว่าทำไมคุณถึงซื้อมันทำไมคุณถึงขายมันอะไรเงี้ยมีการวางแผนอย่างเรียบร้อยนะครับเพื่อที่ทุกคนนะฮะจะได้สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่นั่งฟังจนจบนะครับสำหรับช่องช่องนี้ผมก็ตั้งใจนะครับร่วมกันทำกับพี่คิมเพื่อจะมาเป็นพื้นที่ในการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Digital asset เนาะหรือว่าเป็นการเงินในโลกอนาคตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้เล็งเห็นแล้วว่าเออตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันจะได้เข้ามาเปลี่ยนโลกแล้วก็มี Impact ต่อทุกๆ คนจริงๆ เพียงแต่ว่ามันมีความเข้าใจผิดแล้วก็การเก็งกำไรนะครับ ทุกคนจะโฟกัสเรื่องนั้นเยอะ แต่ว่าช่องช่องนี้เหมือนจะเป็นพื้นที่ที่จะทำให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากมันจริง ๆ นอกจากการที่จะไปลงทุนซื้อเหรียญอะไรเพื่อจะให้มูลอะไรเงี้ยแต่ว่าเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้ชีวิตของทุกๆ คนดีขึ้นจริงๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามข้างล่างนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ